One, two, three, four. ฟ้าเบื้องบน คืนนี้ไม่มีจันทร์แต่บนนั้นก็ยังมีดวงดาว ทุกค่ำคืนที่อยู่ไกลหัวใจเหน็บหนาวได้แต่เหงา นอนนับดาวเรื่อยไป เหมือนเวลา ค่อยๆเดินช้าลง เข็มความเหงา อยู่ตรงที่หัวใจ นับนาทีที่ใจอ้างว่างยามห่างไกล เชื่อไหมมาก็ฟ้า มีดวงดาวคืนนี้เหงาเท่ากันไหม บอกได้ไหมคนดี คืนนี้บายดีหรือว่าเหงา เธอจะเหงาเท่าฉันไหม คนที่นอนนับดาวคนที่เฝ้า เอาแต่คิดถึงเธอ ฟ้าเบื้องบน คืนนี้ไม่มีจันทร์ แต่บนนั้นยังมีฉันเสมอ ขอแสงดาวส่งความรักฉันไปให้เธอคิดถึงเธอถึงเหงา ไม่เท่ากัน คืนนี้เหงาเท่ากันไหม บอกได้ไหมคนดี คืนนี้บายดีหรือว่าเหงา เธอจะเหงา เท่าฉันไหม คนที่นอนนับดาวคนที่เฝ้า เอาแต่คิดถึงเธอ ฟ้าเบื้องบน คืนนี้ไม่มีจันทร์ แต่บนนั้นยังมีฉันเสมอ ขอแสงดาวส่องความรักฉันไปให้เธอคิดถึงเธอถึงเหงา ไม่เท่ากัน คิดถึงเธอถึงเหงา ไม่เท่ากัน
สวัสดีครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงต้นฉบับนะครับให้ใช้การ drop สายลงครึ่งสายนะครับผม ใช้การ drop สายแทนนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นคีย์ C นะครับผมปกติจะเป็นคีย์ B นะครับผม จะต่ำกว่าคีย์ C อยู่หนึ่งคีย์นะฮะคีย์คีย์ B นะครับวันนี้จะพามาเล่นคีย์ C ซึ่งจะสูงกว่าคีย์ต้นฉบับอยู่หนึ่งคีย์นะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้พามาตีคอร์ดจังหวะง่ายๆนะครับก็ ตีคอร์ดแค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับสำหรับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงไว้นะครับตีคอร์ดประมาณนี้ครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงอ่าจะประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือตีคอร์ดเต็มห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับพร้อมเปลี่ยนคอร์ดไปพร้อมกันเลยก็จะฝึกนับแบบนี้แหละครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่านะครับผมใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกนะครับก็ขออนุญาตลากันไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ